สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับจิ๊กอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจิ๊กมารีวิวเจ้าคันนี้เลยค่ะ เป็น โตโยต้ายาริสนะคะ ตัวสปอร์ตพรีเมียมเลยนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดนะคะ น้องเป็นยังไงนะคะ ตามจิ๊กมารีวิวเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น โตโยต้ายาริสนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ เรามาเริ่มดูกันเลยนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ส่วนตาโลโก้ก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ดูเรียบหรูนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นรถสีขาวนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ อ่าเรามาดูกันต่อเลยนะคะสำหรับไฟนะคะ ยังไม่เหลืองไม่ลอกไม่ดำเลยนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ลูกค้า ร้านเรานะคะมีโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู ให้ หก ปีเต็มๆเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ จิ๊กมาแจ้งราคานะคะ จากราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลดเหลือเพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลดเยอะมากๆเลยนะคะ ลูกค้าได้รถปีใหม่นะคะ เลขไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ ใครได้ไปถือว่าไม่ผิดหวังเลยนะคะ อ่า สำหรับล้อนะคะ จะเป็นล้อเดิมๆนะคะ ล้อแม็กนะคะ จากศูนย์เลยนะคะ ลูกค้า ยังไม่มีรอยขีดข่วนรอยถลอกใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้ล้อแม็กแต่งซิ่งนะคะ ก็สามารถแจ้งจิ๊กเข้ามาได้เลย หรือว่าติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า หนึ่ง สอง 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 นะคะ อ่ะเรามาดูกันต่อเลยนะคะสำหรับตัวกระจกนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถเลยนะคะ ซึ่งรถจะเป็นสีขาวตัวกระจกก็จะเป็นสีดำแบบนี้ แล้วก็พร้อมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกให้แล้วด้วยนะคะ คันนี้นะคะจิ๊กขอแจ้งก่อนนะคะผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะแปดสิบสี่งวดนะคะหรือว่าเจ็ดปีนั่นเองนะคะ ผ่อนสบายสบายมากเลยนะคะลูกค้าได้รถใช้งานนะคะคุมแดดคุมฝนนะคะหรือว่าใช้ได้รถใช้ในครอบครัว ก็ดีนะคะหรือว่าบางคนเอารถเก๋งไป ประกอบอาชีพก็ได้นะคะ สะดวกสบายแน่นอนนะคะ ทางร้านเรานะคะก็สามารถออกได้ทุกอาชีพนะคะไม่ว่าจะรับเหมาก่อสร้างนะคะ ทำนาทำสวนทำไร่หรือว่าข้าราชการนะคะ หรือว่าลูกค้ามีสลิปเงินเดือนไม่มีสลิปเงินเดือนนะคะก็สามารถซื้อรถกับเราได้นะคะเพียงมีอาชีพที่ชัดเจนนะคะ สามารถตรวจสอบ ที่อยู่ หรือว่าตรวจสอบหน้างานได้นะคะก็สามารถก็สามารถซื้อรถกับ เต็นท์รถ V แปดสิบแปด สาขาลาดบัวหลวงได้แล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะอยากมาดูรถจริงๆนะคะสามารถขอ location ได้เลยนะคะ หรือว่าอยากได้รูปเพิ่มเติมนะคะก็ ทักเข้ามาได้เลยนะคะที่ เบอร์เมื่อสักครู่ที่จิ๊กให้นะคะ จะมีแอดมินคอยตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ร้านของเรานะคะ มีการรับประกันให้นะคะแล้วก็วันรับรถนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ได้ของแถมเยอะมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้นะคะแล้วก็ ขัดสีเคลือบเงาให้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ อ่ะเรามาดูด้านหลังตัวรถกันบ้างนะคะสำหรับด้านหลังนะคะนี่ ไฟนะคะใช้งานได้ปกติเลยนะคะตัวโลโก้ก็ ยัง สดใสนะคะยังไม่เหลืองเลยนะคะลูกค้า รถของเรานะคะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแล้วก็ไม่มีจมน้ำนะคะ คันนี้นะคะ ย้ำเลย ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ แปดพัน นิดๆนะคะลูกค้าแปดสิบสี่งวดนะคะ มีญาติพี่น้องนะคะหรือว่าเพื่อนนะคะแนะนำกันเข้ามาได้เลยนะคะ ใครอยากได้รถปีมาปีใหม่ๆนี่คันนี้เลย จิ๊กภูมิใจนำเสนอเลยนะคะลูกค้า อ่ะเดี๋ยวจิ๊กพาไปดูภายในตัวรถกันบ้างนะคะสำหรับตัวยาริสนะคะ ตัวสปอร์ตพรีเมียมนะคะ ภายในของเขาก็จะเป็นระบบปรับพับไฟฟ้านะคะ สะดวกสบายแน่นอนนะคะ ลูกค้า ถัดมานะคะ พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถควบคุมตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าเราจะฟังเพลงนะคะ หรือว่าโทรเข้าโทรออกนะคะ สามารถควบคุมตรงนี้ได้เลยนะคะ สะดวกสบายแน่นอนนะคะ เวลาเราขี่รถก็นี่เลย ควบคุมตรงนี้เลยนะคะสำหรับเลขไมล์คันนี้นะคะ นี่ว้าวขนาดไหนนะคะ อยู่ที่หลักหมื่นเท่านั้นเองนะคะ ถัดมานะคะ คอนโซลนี่ดูดูได้เลยนะคะ ลูกค้า แทบจะไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ หรือว่าไม่มีเลยด้วยซ้ำนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะสามารถฟังวิทยุนะคะ เอฟ เอ็ม นะคะ แล้วก็มีหน้าจอ Android ให้ด้วยนะคะ สามารถเปิด จี พี เอส นะคะ แล้วก็ดู YouTube ได้ด้วยนะคะ ลูกค้า เวลาเราขี่ไปไหนอะเนาะ อ่า ระบบแอร์นะคะ ก็นี่เลย เป็นออโต้นะคะ เป็นออโต้ ปรับควบคุมตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วเกียร์คันนี้นะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ถัดมานะคะ เบาะนะคะ นี่เลย ลูกค้าดูได้เลยนะคะ เบาะนะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ เดิมๆเลยนะคะ ลูกค้า ตัดกับได้ด้วยสีน้ำเงินหรือบางคนอาจจะเรียกสีฟ้าก็ได้นะคะ ลูกค้าใครจองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ จองเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ เรื่องไม่ผ่านจิ๊กยินดีคืนจองให้นะคะ ลูกค้าสำหรับภายในนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ลูกค้า เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ โตโยต้ายาริส เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี คันนี้นะคะจะเป็นโฉมตัวสปอร์ตพรีเมียมนะคะ ราคาได้ปรับลงแล้วนะคะ ลูกค้าจาก สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลดเหลือเพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ แปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ จองกันเข้ามาได้เลย จองเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ แล้วเรายังมีโปรโมชั่น พิเศษนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู ให้ หก ปีเต็มๆเลยนะคะ หรือ หกหมื่น กิโลนะคะ แล้วก็มีบริการ รถสไลด์นะคะ แล้วก็ call center ดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ จิ๊กนะคะ ขอให้ลูกค้าเป็นกำลังใจให้จิ๊กด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ จิ๊กขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ